สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนุ้ยในหน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ค่ะ เราลองมาดูกันนะคะว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีอะไรบ้างค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
1. ตาของเรานั่นเองค่ะ ตาของเราเอาไว้มองทุกอย่างรอบตัวเรานะคะ 2. จมูกของเรามีไว้ดมกลิ่นต่างๆค่ะ 3. ลิ้นค่ะ เด็กๆจะรู้รสชาติได้ว่าเป็นรสชาติเปรี้ยว หวาน หรือว่าขมนะคะ 4. หูของเรามีไว้ฟังเสียงต่างๆรอบตัวค่ะ 5. มือค่ะ เอาไว้จับสิ่งของนะคะ ถ้าเด็กๆรู้จักอวัยวะพื้นฐานเหล่านี้และใช้อย่างถูกวิธี เชื่อว่าเด็กๆจะเกิดการเรียนรู้มากมายเลยทีเดียวค่ะ เราไปดูกิจกรรมที่พี่ๆก็ทำในหน่วยนี้กันค่ะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ